ผมไม่ใช่ผีแต่อย่างใด อีอี น่ารัก ขอบคุณค่ะ วิ โอ้โห ไวแท้ ปาร์ตี้ดาวมาแล้ว รออยู่เลย นี่ มาแล้วมาแล้ว วันนี้มาลองเล่นเกมใหม่ได้แหละ ว่าไงเซนเตอร์กระต่ายอ้อ ทุกคนหนูจะเล่า ว่า หนูชอบเพลง First Rabbit มาก หนูจะเล่าแค่นั้นแหละ จบละ จบละ เย่เย่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ปาร์ตี้ดาวมาแต่เช้าเลย จริง เฮ้ย ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยดวงนะคะ ขอบคุณสำหรับอีกห้าร้อยดวงด้วยนะคะ อีกห้าสิบเก้าดวงขอบคุณนะคะ เย้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อีอีวันนี้จะมาเล่นเกมกันด้วยความร่าเริงหรือเปล่า <laughs> คือหนูอะเลือกเกมใหม่มาเล่นใช่ไหม เพราะว่าแต่ว่า หนูไม่เคยไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยดูแบบรีวิวอะไรเลย ใช่ เราจะมาเรียกว่าอะไรอะแบบลองเปิดเกมไปพร้อมๆกัน ตรงนี้เลย เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ระหว่างแบบซ้อมร้องเพลงใช่ไหมหนูก็แบบ หาเกมเล่นแล้วก็โหลดมาเลย ใช่ ต้องส่งท้ายให้กันด้วยรอยยิ้มและความสุขนะ แน่นอน แค่เจอก็เศร้ารอละ <laughs> ไม่ต้องเศร้าเลย ห้ามเศร้าห้ามเศร้า ขอบคุณสำหรับอีกห้าร้อยดวงนะครับ อีกห้าสิบดวงขอบคุณค่ะ ว้า ขอบคุณสำหรับสองพันห้าร้อยดวงนะคะ complete เลย ส่งยานให้เจดื้อไปหาพี่มามิงอ้ออ๋อยเออวันนี้ไม่ได้เจอพี่มิงเลยทุกคน แต่เมื่อคืนนะฝันถึงพี่มิงด้วย หนูไม่รู้อ่ะทำไมแบบอยู่ดีๆก็ฝันถึงพี่มิงเมื่อคืน ฝันว่าอะไรก็จำไม่ได้ละ แต่ฝันถึง member หลายคนอยู่ มาให้ center กระต่ายตัวแรกครับ ขอบคุณนะคะ เย้ ขอบคุณทุกคนสำหรับปาร์ตี้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณครับ อีอี ปาร์ตี้ดาวสำเร็จอย่างรวดเร็ว นี่เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมกัน จบปาร์ตี้อย่างสวยงามจริง ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ให้คืนนี้ดาวเต็มฟ้า วันนี้แบบรู้สึกจมูกแดง เป็นวันที่จมูกแดง ช่วงนี้จมูกแดงอะ จมูกแดงแล้วก็แบบ ไม่รู้สิ จมูกแดงง่ายมาก อาจจะแบบภูมิแพ้ ใช่ ไงครับกำลังจะติวสอบเลยใกล้สอบเสร็จแล้วขอกำลังใจหน่อย สู้ๆเราสอบเสร็จแล้ว สู้ๆนะแต่เราสอบเสร็จแล้ว จะทำได้แน่นอน กินข้าวยังเธอกินแล้ว แต่ว่าขอเฉลยว่าเจไดยังหิวอยู่ เพราะว่าเจไดกินข้าวไปเมื่อตอน ประมาณ สี่ ประมาณสี่โมงนะคะ เจไดกินข้าวไป ประมาณสามสี่โมงทำให้ตอนนี้เริ่มรู้สึกหิว เพราะว่า ไปไลฟ์มาไง อ่ามันได้ใช้พลังงานไง ก็เลยแบบอืม เริ่มหิวอะ ไปไปไปโว้อุ้ยหนูหนูมองเป็นยูนิคอร์นตลอดเลยอะน้องคือ มังกรใช่ไหมะ มังกร <laughs> หนูมองเป็นยูนิคอร์น เย้ขอบคุณสำหรับอีกหนึ่งพันดวงนะคะ ตำนานของแท้ทุกๆท่าน เจดาอวยพรให้พี่ๆที่จะกดบัตร theater วันพรุ่งนี้หน่อยครับ โอ้พรุ่งนี้เปิดบัตรแล้วนี่ ทุกคน สู้ๆนะคะ หนูเห็นว่าเขาจะไม่ได้สุ่มแล้วใช่ไหม จะเป็นแบบกดก่อนได้ก่อนเลย ทุกคนทำได้ สู้ๆทำได้แน่นอน อยากเจอทุกคน เปิดกี่โมงอะเดี๋ยวหนูตื่นมา ตื่นมาดู ตื่นมาดู เฮ้ยแต่ช่วงนี้หนูต้องเข้าบ้านสีอะ แบบต้องไปทำงาน prop อะไรอย่างเงี้ย ใช่วันนี้ก็ไปทาสีมา Yeah วันนี้ไปทาสีมาเหมือนกัน พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าอีกแล้ว เพราะว่าต้องไปเข้าบ้านสี สู้ๆจะเลือกรอบเจดี้อันดับแรกเลยอู้ขอบคุณนะคะ สู้ๆเหมือนกันได้แน่นอน แน่นอนได้เจอกันแน่นอน อยากไปดู stage เธอมาก อยากให้ทุกคนมาเหมือนกัน เพราะว่าแบบตั้งใจแบบตั้งใจกับ stage นี้มาก ใช่ วันนี้ก็เพิ่งไปขอคำอวยพรกับเรามา ได้แน่นอน ได้แน่นอน ทุกคนหนูให้ความอวยพรอีกรอบนึง ทุกคนสู้ๆพี่จะตื่นมากดให้ทันนะ เขาให้จองเที่ยงพรุ่งนี้ครับ อ้าวเธอเธอตื่นหลังเที่ยงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาตื่นมาตื่นมาให้กำลังใจตอนเช้านะคะ ใช่เพราะหนูเข้าบ้านสี่สิบโมง จะตื่นมาให้กำลังใจทุกคนนะ ถ้าหนูไม่มาแปลว่านาฬิกาปลุกไม่ไม่ปลุก ขอให้เรากดได้เนอะอยากเจอมากๆเลยใช่อยากให้ทุกคนมานะ ไม่ต้องเล่นเกมแล้วมาคุยกันดีกว่าเออกำลังคิดอยู่เราจะนั่งคุยสักพักหนึ่งเพราะว่า เพราะว่าเราจะเป็นไลฟ์สุดท้ายในแบบ cast เกมแล้วในช่องนี้นะคะ Facebook สี่สิบแปด ที เอช Gamecaster คุณต้องจารึกภาพสุดท้ายของเราไว้ พี่อยากไปแต่ไม่มีตังไปส่งกำลังใจให้เจดี้แทนนะได้ครับขอบคุณมากๆเลยนะ เจดาจะมีช่องทางอื่นไหมคะหรือ ไอ จี เดิม อ่าอันนี้ยังต้องรอติดตามค่ะว่าแบบจะเป็น ไอ จี ใหม่ไหมหรือว่าจะใช้อันเดิม เพราะหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวหนูน่าจะต้องไปแบบลองคุยดูว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ แต่ว่ายังไงก็มีให้ติดตามแน่นอนทุกคนไม่ห่างหายไปไหนนะคะ ทุกคนหนูจะไม่ลบ ไอ จี นะคะ <laughs> หนูจะไม่ได้แบบลบแอปพลิเคชันทิ้ง หนูเคยพูดเล่นๆกับแบบเพื่อน เพื่อนๆเนี่ยแหละ หนูเคยพูดเล่นๆว่าแบบเธอถ้าฉันไม่เป็นไอดอลฉันคงไม่เล่น ไอ จี อ่ะ <laughs> ใช่ ก่อนแบบก่อนก่อนก่อนหน้านี้เยอะๆเลย แต่ว่าใช่แต่ว่าแบบพอพอเป็นไอดอลใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบ คือพอมันมีทุกคนอะมันไม่ใช่แค่เราที่แบบเอออยู่ในโซเชียลแล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่ไปส่องคนอื่นอย่างเงี้ยแต่มีคนที่แบบรอติดตามเราอยู่แล้วก็แบบอยากเล่นไอจีต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ได้เลยไปไหนไปกันได้เดี๋ยวหนูมาอัปเดตนะครับว่าแบบเป็นยังไง แต่ว่า ดี เอ็ม อ่ะมันยังส่งมาไม่ได้ใช่ไหมคือนี่แบบอยากอยากได้ message จากทุกคนมาก ใช่ ถ้ามี ไอ จี ใหม่อาจจะส่ง ดี เอ็ม ได้ก็ได้นะ อาจจะแบบ request ดี เอ็ม มาได้หนูหนูอาจจะหนูคือหนูอ่าน ดี เอ็ม อยู่แล้วแต่ว่า แต่ว่าของ ไอ จี นี้มันพังอ่ะ เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดู ขอสามตัวตรงจะได้ซื้อตั๋ว <laughs> ไม่มีเลยเอาเวลาตอนนี้ละกันไม่รู้เธอเห็นเวลาเหมือนเราไหม เด็กไปทำอะไรเราก็จะไปเชียร์ได้เลยขอบคุณนะพี่อยู่เคียงข้างเจดี้เสมอนะขอบคุณครับ อยู่ข้างๆทุกคนเสมอเหมือนกันหนูไม่ได้หายไปไหน มาขอกำลังใจได้ตลอดนะคะ หนูก็จะขอกำลังใจจากทุกคนเหมือนกัน ส่งหาได้นะแต่เราต้องสร้างไอเขาเป็น creator ด้วยและแฟนคลับต้องเปิดเป็น Public ด้วยอ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเก็บไปใช้นะคะ จะได้อ่าน ดี เอ็ม ได้สักที แต่ตอนเนี้ยเน็ตหมุน ฝนตกเหรอ เน็ตหมุนหนักมาก อยากเล่นเกมแล้วแต่เน็ตหมุน หมุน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  ขอดูฝนแป๊บนะ เหมือนว่าฝนจะไม่ตกนะ ไม่ชวนแชมพูมาเล่นด้วยหรอ เพิ่งเจอกันข้างล่างเอง แชมบอกว่าสู้ๆนะ สู้ๆนะ เน็ตใช่ไหมทุกคน ของทุกคนเป็นไรมาเป็นไรปะแบบมันขึ้นอะไรแปลกๆไหม มายัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว งั้นวันนี้ขอเกมจอเล็กเจดาจอใหญ่ครับ มันไม่ได้อะดิ ทุกคนเห็นหนูยัง ถ้าเห็นหนูหนูจะเริ่มเกมและ เดี๋ยวเปิดมือถือกัน ปกติดีนะ ทางนี้ปกติดี โอเคครับ ที่แปลกสุดตอนนี้คือเจดา แรงมากนะ มาแล้วมาแล้วเฮ้ย ไม่มา อะไรอ่ะ ทำไมดับอ่ะ เฮ้ย แบตมีนะ ว่าไป ขอโทษนะแต่แบบ แต่เมื่อกี้มันมีแบตนะเฮ้ย แต่หนูเปิดเกมค้างไว้หรอ เฮ้ยเมื่อเมื่อกี้มันมีแบตน่ะ ตำนานอีกละ ตำนาน ตำนานทุกไลฟ์เลย ไลฟ์สุดท้ายก็ยังตำนาน บอกแล้วมานั่งคุยกันดีกว่า <laughs> โอ้แต่ว่าหนูเอาหนูเอา แพดไอมา เฮ้ยคือแบบ หนูเสียบไว้ตลอดอะทุกคนเป็นพยาน เมื่อกี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป ตำนานเปิดไลฟ์ปุ๊บแบตหมดปั๊บ เอาที่ชาร์จมาไหมชาร์จอยู่ตลอดเลยค่ะเมื่อกี้แบบที่หนูคุยกับทุกคนหนูก็ชาร์จไว้อยู่ อืม แต่ว่าอยู่ดีๆมันก็คือชาร์จชาร์จไว้ตลอดเลยนะหรือว่ามันชาร์จไม่เข้า เดี๋ยวรอน้องแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนรอน้องแป๊บหนึ่งนะคะ จะเอาน้องคนนี้มาดูว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง เฮ้ยเราเล่นเกมในนี้ไปก่อนก็ได้นะ เสียบสายไว้แต่ไม่ได้เปิดสวิตช์ปลั๊กเปล่า เปิดแล้ว มันขึ้นด้วยว่าแบบชาร์จอยู่อ่ะ ใจร้ายสุดๆนะ สิ่งเนี้ย ใจร้ายสุดๆนักเรียนที่ส่งงานย้อนหลังวิชาฟิสิกส์ อ๋อส่งแล้ว นึกว่ามีมาอีก สะดุ้งเลย เฮ้ย เราจะได้เล่นเมื่อไหร่อะ แบตมายัง แบตแบตมายัง งั้นเราโหลดเกมที่เราจะเล่นลงไปในนี้เลยดีกว่า ทุกคนไม่ต้องห่วงหนูจะแก้ไขปัญหาโดยเร็ว อยู่ไหนเนี่ยที่โหลดเกม เอ๊ะมันชื่อเกมอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยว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 ขอแอบดูก่อนหนูแท็กเกมอะไรไป อืม Life is strange Why กดผิด ทำไมมันนุ่มนิ่มขนาดนี้ลูก แบตหมดค่ะ Life is strange โอเค let's go. Hope it's not too long. มาเร็วๆ มาให้ไว ฉันเปลี่ยนเน็ตให้เธอเลยนะ เข้าสู่การ เข้าสู่การคุยคนเดียว มี Fall Guys ในคอมเจดื้อลองเล่นไหมคะ อยากลองเล่นแต่ว่าเราต้องเข้า account ใหม่ไหมคะ แบบมันมีคนเล่นก่อนหน้านี้ไหมอะ ใครใครเล่นไว้อะ งั้นหนูลองเปิดนะ หึ มันต้องเข้า ไอ ดี อะ ไม่มีไม่มีไม่มี สิบห้า Pro Max ไม่ค่ะไม่ ไม่ ไม่ใช่ตอนนี้ มันยังใช้ได้อยู่ มันยังใช้ได้อยู่ ทุกคน